สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ ก็ขอบคุณนะครับ 2 เดือนที่ผ่านมานี้ Subscribe ขึ้นมาเกือบจะ100คนแล้วนะครับ ยังไงก็ตามครับวันนี้ครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนของผังรายการที่จะปรับปรุงในเดือนนี้นะครับผม จากที่ตามมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมจะมีการรีวิวในส่วนของ gadget นะครับ ชุดหูฟังบ้างของเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือลองหรือยังก็คือรีวิวขนม แล้วก็ร้านอาหารนะครับ วันนี้ครับ ผมจะมาบอกว่าผมจะวางผังรายการเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ติดตามชมได้ง่ายขึ้นในช่องของผมนะครับ วันจันทร์ครับเราจะเจอกับการรีวิวของนะครับผม ในส่วนของวันพุธครับจะเป็นในส่วนของลองหรือยังครับ รีวิวอาหารขนมทุกๆอย่าง และในส่วนของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับจะเป็นวาไรตี้ที่จะเอา how to application หรือเกมอะไรต่างๆครับมาลงในส่วนนี้ครับ ก็ยังไงผังรายการจะออกมาประมาณนี้ครับ เพื่อ จะได้ง่ายต่อการ ติดตามนะครับผมยังไงก็ลองติดตามกันดูครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับอ้อใครยังไม่กด Subscribe ครับ ฝากกดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ